เวฟมาเวฟมา
ไป
เวฟมาเวฟมา เวฟมา เวฟมา
ของครูสร้อยหนาไง
เอา จับหิ้วเสื้อมาเลยฮะหิ้วเสื้อมา
เสื้อมันเหมือนกันหมด
เอาเดี๋ยวหนีตัวนี้ก่อน หนีหนี โอ้ไม่บอก เวฟไป เวฟไป
อะไร
โอ้โหแกล้งน้องทำไมล่ะ ก็ว่ายน้ำแข็งจะไม่เกาะกันแล้วมาเก่งมากเวฟมานี่แล้วเวฟมานี่แล้ว
กลัวจมไงอ้วนไง
เวฟ เวฟเวฟเวฟมานี่
เก่งมากพี่แนเก่งมากเก่งมากมาก
เวฟ โอ้เก่งจังเลยหนู
เก่งมากมากอุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่งมากมาก
อ้า ว โอ้
เก่งมากมากเก่งมากมาก
เก่ง เวฟลอยทุกป่องเลยไม่ต้องไปใกล้น้องเลย
เก่งมากมากลูกเก่งมากมากไม่จมหรอกลูกไม่จมหรอกไม่จมหรอกมาไหว้เลย
มา ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น ไปทางนู้น
กลัวไง panic panic
จะไปหาน้องอย่างเดียวเลย
แล้วทำไมโอนอยู่อย่างเงี้ย
เวฟเก่งเวฟเก่งเวฟมันว่ายเก่ง
โอนอยู่อย่างเงี้ย พี่แนไม่จมหรอกลูก ไม่จมหรอก
แดจะขึ้นบกอย่างเดียวเลย
พี่แนไม่จมหรอกพี่แนเก่งเก่งพี่แนเก่งเก่งพี่แนเก่งมาก
เวฟมานี่เรา
กลัวจมกลัวจม
เวฟมา
กลัวจมกลัวจม กลัวจมดูหน้าดิดูหน้าตาเหหน้าตาแหกลัวกลัวหน้าตาแหกลัวจมมาถึงตรงนี้แล้วก็จะจมน้ำ ครูช่วยด้วยครูช่วยด้วยถ้ามันพูดได้นะครูช่วยด้วยหนูกลัว
ไป
หนูกลัวครูช่วยด้วย
ไป
ไปวันอาทิตย์
ครูช่วยด้วยมาหาแม่นี่ลูกพี่แนพี่แนมาทางนี้พี่แนมาทางนี้เออมามาเร็วมาเร็วเก่งเก่งเก่งพี่แนมาทางนี้
เออเออ
พี่แนมาทางนี้ลูกมามามา มามามา
เหรอ
เวฟจะไปบกอย่างเดียวเลย
เนี่ยมันว่ายแล้วแต่ว่ายปกติ
แม่มา
ไปหมดแรงแล้ว <laughs> ไป
ว่ายเป็นเขาใส่ชูชีพไงก็ลงไปว่าย
ไปมามามา มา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 โอเคไป
หมดแรงหมดแรง
หมดแรงแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
มีเล่นแน่เหนื่อย
เอาเหรอ
หมาอ้วนหมาอ้วน
เป็นอะไรลูก
ไปหมาอ้วนหมาอ้วน
เป็นยังไงลูกเป็นยังไง
เหนื่อย
อ่าเหรอแล้วเธอไปถึงออฟฟิศแล้วเธอก็เอาไอ้นั่น
เหนื่อยเหนื่อย
หมาอ้วนเหนื่อยหมาอ้วนเหนื่อย
เป็นยังไงลูก
ไปนั่งพักไปหมาอ้วนเหนื่อย
โอเคบอกเอว่ายังไม่กลับ
คอเอียงเลยหัวเอียงเลยลูก เป็นยังไง
เพราะเขาบอกพ่อยังไม่กลับไปบ้าน
เหนื่อย
พอละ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 โอเคโอเค
ไป
โอเคโอเค
เตรียมตัวอาบน้ำเตรียมตัวอาบน้ำหมดแรงแล้ว
โอเคโอเค โอ้ยเก่ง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 พอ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 
ทันเดี๋ยวเขาว่าจะโทรไปสั่ง
พอพอพอ